จากคลิปที่แล้วกาวตะปูราคาหลักสิบจะใช้งานได้ดีได้จริงหรือเปล่า จะไปแขวนของหนักๆได้จริงไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะติดแท่นวางอันนี้เอาไว้ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะโดยใช้กาวตะปูอันนี้นะครับแล้วก็บีบกาวตะปูออกมานะครับใช้ประมาณนี้ ตรงนี้จุดหนึ่ง ใช้แค่นี้แล้วก็วางทิ้งไว้ให้กาวเซ็ตตัวประมาณ 1-2 นาทีนะครับประมาณว่าไม่ให้กาวไหลไปนะแล้วค่อยเอาไปติดพอกาวเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็ไปติดได้เลยนะผมจะติดไว้วางตรงนี้นะครับแล้วก็กดปิดลงไปให้แน่นนะครับแล้วก็ยืนกดเอาไว้สักพักนึงหรือหาอะไรมาลองก็ได้เพราะถ้าไม่ยืนกดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไหลลงมานะครับพอเริ่มรู้สึกว่ากาวแห้งแล้วก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จนกว่ากาวจะแห้งนะคุณจะต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมจะทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับตอนนี้กาวก็แห้งแล้วนะเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโต๊ะอันนี้แขวนลอยเลยนะครับแบบนี้ แขวนลอยแบบนี้เลยนะครับตอนนี้โต๊ะก็ลอยอยู่นะโดยเอาไปแขวนกับที่วางอันนี้นะครับโต๊ะเนี่ยมีน้ำหนักเลยนะกาวติดเหนียวแน่นไม่หลุดร่วงนะครับใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเจาะผนังเพียงแค่ติดกาวลงไปแล้วก็แปะเข้าไปได้เลยนะครับ1หลอดขนาด60 กรัมใช้งานได้หลายครั้งกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับมีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย